ข้อมูล Galaxy Z Fold 5 ใช้บานพับแบบหยดน้ำ กันน้ำ IPX8 ดีไซน์คล้ายเดิม ล่าสุดทาง iUniverse ได้เผยข้อมูลเรื่องดีไซน์ของ Galaxy Z Fold 5 ออกมาแล้วครับ โดย iUniverse ระบุว่าดีไซน์ของ Galaxy Z Fold 5 จะมีหน้าจอด้านนอกขนาด 6.2 นิ้ว ที่มีอัตราส่วนเหมือนกับ Galaxy Z Fold 4 ตัวเครื่องจะมีความบางลงกว่าเดิมเล็กน้อยที่ 0.2 มิลลิเมตรเมื่อกางออก และจะมีความบางลงในตอนที่พับที่ 1 มิลลิเมตรเพราะตัวหน้าจอจะแนบสนิทกันแล้วครับ เวลาพับจากการใช้บานพับแบบหยดน้ำ สมาร์ทโฟน Galaxy Z Fold 5 ยังคงรองรับมาตรฐานกันน้ำ IPX8 มีน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 254 กรัม มีหน้าจอแสดงผลด้านในจะบางลงกว่าเดิมเล็กน้อย และยังใช้เทคโนโลยีการสัมผัสแบบใหม่อีกด้วยครับ ส่วนสเปคหลักของรุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy แบบเดียวกันกับที่ใช้ใน Galaxy S23 Series ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ